สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรที่อยากปลูกฟักทองเนาะ วันนี้ผมบ่าวอ้อนคนโก้มาลงแปลงฟักทองของพี่น้องเกษตรกรเนาะที่ปลูกฟักทองเนาะครับเนาะ เนี่ยพามาดูความสวยงาม นี่คือฟักทองอายุ 17 วันนะครับ เนื้อที่ตรงนี้ประมาณ 55 ไร่เนาะครับเนาะ ตรงนี้เนื้อที่ตรงนี้ประมาณ 57 ไร่ อายุฟักทองได้ 17 วันแล้วครับ วันนี้คือวันที่ 17 กำลังไปได้สวยเลยนะครับ แต่กอกำลังทาวเครือเนาะ <laughs> กำลังทาวเครือเนาะ พาพี่น้องมาดูมาชมนะครับ ฟักทอง ทองอำไพ 426 ครับ นี่คือทองอำไพ 426 ภายใต้การดูแลของเสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานเนาะครับเนาะ ที่ให้การสนับสนุน วันนี้ทีมงานเรามาลงพื้นที่ดูแลนะครับ กำลังยาวเหยียดเลยนะครับเนาะ เนี่ยเนาะครับเนาะ เราจะพาพี่น้องมาติดตามผลงานของเขาไปเรื่อยๆ ถึงช่วงการเจริญเติบโตจนถึงยันเก็บเกี่ยวเลยเนาะครับ สำหรับแปลงนี้อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องในจังหวัดสระแก้ว ใครอยากจะปลูกก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ฟักทอง